โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตำแหน่ง offlane เนาะ วันนี้เราไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ Fighter No Tank DPS นะครับผม แบบ Auto Attack นะ หรือการโจมตีธรรมดาเนาะ Omen นะครับ ก็ Omen ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะผมว่าโกงนะ สมัยก่อนนะ สมัยนี้ก็ความโกงหายไปเนื่องจากเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวจุกมันเยอะอะตัวแบบพุ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบ มันจับยากขึ้นเนาะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นแบบ Aggressive แล้วกัน Omen นะครับ Fighter No Tank ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยถ้าเป็น Defensive Conservative อะไรพวกนี้มันจะเป็นเกราะไฟเนาะ แต่วันนี้เราเจอเฟอร์ด้วยนะ เราก็ควรจะ รีด damage สูงๆออกมาเลยนะครับ อาจจะเอาเป็น Odin View นะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ยปกติยืน offlane เนี่ย ผมจะเอา Sonic Boot นะ แต่ด้วยความว่าเจอเฟอร์เรนเนี่ย มันหลีกหนีไม่ได้เลยนะครับ ที่จะต้องเอารองเท้าต้านสถานะมานะครับ เดี๋ยวเราเอารองเท้าต้านสถานะมา โอ้เพื่อนเรา aggressive มากนะ หรือว่าดุดันมากนะ ไปกันหมดเลยฮะตรงทีมเลยฮะซึ่งเฟอร์ก็ไปเติมนะครับผม แต่เราไม่เติมครับผม เราบอกว่าเรา aggressive นะครับผม แต่เราไม่ไปนะครับผม ไม่เป็นไร เคลียร์ wave ไปฮะ ไม่ได้ละ เดี๋ยวเราออกเป็นโอดินนะฮะ มาแทน Mantle of Ra เป็นไอเทมต้นเกมนะครับผม ก็ คือมันไม่ได้ทำรูปแบบความเสียหายแบบ burn ไฟหรืออะไรนะ ไม่ใช่แบบ DPS แบบ burn เนาะ แต่มันเป็น DPS แบบ Auto Attack เพราะนั้น DPS แบบ Auto Attack มันก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าชิ้นแรกต้นเกมเนี่ย เราจะเอาเป็นแบบเกราะไฟหรือเอาเป็น Odin Will ได้นะ ก็ ต่อให้ไม่ตรงสายเลยก็โอเคนะ เนื่องจากตัวละครพวกนี้ส่วนใหญ่มันมี skill พัฒนาการแบบตัวมีนานะครับผม นะซึ่งยังไงอะ คนชอบหนีอะ มันใช้ skill ค่อนข้างยากนะแอนิเมชันมันอะ โหไหมเดี๋ยวสวยแล้ว ไม่เป็นไร เราจะเล่นแบบ aggressive นะครับผมสายลุยเลย โอดินมันก็ปรับมาให้ช่วยได้ในเรื่องนี้นะครับ โอดินแต่ก่อนก็ ราคาประมาณนี้แต่สู้ Mantle of Ra ไม่ได้เกาะ200กว่านะครับผม แต่ก่อนโอดินวิวมันเกาะ200ถ้วนเนาะตอนนี้มันก็ปรับแล้วนะครับผม โอ้เราจะสู้แบบ DPS แบบ เฟอร์ได้ยังไงนะครับผมเราต้อง ออกโอดินมาช่วยนะ ฟาร์มไป เรื่อยๆนะครับผม แพ้ชนะเราไม่ทราบนะครับเรากดโซโล่เนาะ ทีมเราแทบจะไม่รู้จักนะครับ โอ้ เราเจอเฟรมตัดเลือดไหม ก็ไม่นะครับผมจะออกเป็นกรงเล็บ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวยกกลางให้ โอ้ตัดไปขวาเลย เติมไกลเหมือนกันนั่นแหละ ถามว่าเราไปไหม คำตอบคืออาจจะไปนะครับผม ซ้อนมันเลยดีไหม ดักก็ได้มั้ง ดักเฟอร์มั้ง แต่ damage DPS มันส่วนใหญ่มันจะ คือมันต้อง late game มี item นะครับผมถ้าไม่ late เนี่ยขยับไปอีกได้ไหมโอ้โผล่แล้วเว้ย ศัตรูเห็นแล้วมั้ง สวยมากสวยมาก หาจังหวะเรียกร้องความสนใจออกมา
An ally has been defeated.
สวย กลับเลนดีกว่า
Enemy has been defeated.
มาช้าคือเวลามามันต้องมีจังหวะมานะครับผม
You have defeated an
โอ้เจอ super momentum คีล่านะครับตามประกบไม่เป็นไร เราดูแผนที่อยู่ตลอดเวลานะครับว่าส่วนของ ด้านซ้ายนะ ยัง creep ยังไม่มาถึงนะครับผม โอ้ damage เราไม่ค่อยมีเลยนะครับผม เราต้องรีบซัดเลยนะครับผมเราต้องเอาตรงนี้ให้ได้โอ้ damage ช้ามาก เป็นธรรมดาของกลุ่ม DPS อยู่แล้วนะครับที่ damage มันไม่ค่อยจะ เอื้อเท่าไหร่ในช่วงต้นเกมเนาะแต่ late มันโหดนะครับ ต้องหาจังหวะ step สไตล์นะ
Tower has been destroyed.
คือผมจะกลับบ้านนะครับผมคิดถึงบ้าน
Ally has been defeated.
ปล่อยผมกลับบ้านเถอะ กลับบ้านแล้วนะ ก็เราเลือกเป็นโอดินวิวเนาะ
Ultimate.
ช่วย DPS Auto Attack โอ้โหแต่ว่าขวาเนี่ย โดนมากเลยเราโดนกดในเลนขวาเหรอครับผม เฮ้ยแต่ป่าเราดีนะ ไม่น่าจะยากนะครับเรา จะเสียจุดยุทธศาสตร์ด้านบนเลย ซิลมาละ ซิลเป็น damage แบบ burst ก็โอเคนะผมว่า เป็น assassin ที่ น่าจะเข้าเฟอร์ได้ดีนะ ต้องปิดช็อตให้ไวอ่ะเจอพวกตัวจุกอย่างคีล่าด้วยเนาะ โอ้ย โหยแก๊กเฟอร์เติมแล้วเนี่ย ผมไม่มี ulti แล้วอ่ะถอยเถอะ ขโมย creep นะครับผม เขาเปลี่ยนเลนเนาะ เลนวิวแล้วต่อไปน่าจะเป็นกรงเล็บนะครับผม เป็นชิ้นกลางเกมเนาะของสายเลน โอ้ตอนนี้เหมือน roam เราวิ่งไม่ค่อยเต็ม map นะครับผม ต้องฆ่าดิเล็กอะ หาจังหวะนี่ไง ซิลก็เตรียมจะฆ่าอยู่นะ เฮ้ยจับใครได้เนี่ย พอโดน damage อะไรวะเนี่ย กีล่าเหรอ โหโหโหพลังเวทต้องรีบออกทอยแล้ว โอ้ซิลก็เจ็บ ลำบากแล้ว ทั้ง mage ทั้งแกล็ก โดนหนักเหมือนกัน แต่เราต้องวัดที่ late game อะตัวเราอะ เอากีล่าโหดอยู่แล้ว โอ้แต่ว่าซิลก็ทำหน้าที่ได้ไม่ได้แย่นะ ถูกคู่เลยคู่นี้แต่ว่าของในส่วนของ carry เราน้อยมากเลยนะ จนปะ 2,900 ก็ไม่ได้จนนะพอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้แต่เราเปลี่ยนเลนแล้วนะครับแต่ว่าแกล็กยังไม่ได้มายังไม่ได้เปลี่ยนเลย เพิ่มมา โอ้โหดึงคลิปได้แม่นมาก คือในส่วนของเทมกลางเกมเนาะมันก็ต้องเล่นสายตีไวเนาะมันก็เลือกได้2สายนะครับผม คุณจะเล่นเป็นทารอนหรือว่าเล่นเป็นกรงเล็บเนาะแต่ผมชอบกรงเล็บมากกว่า ทารอนไม่ได้วิ่งไวเนาะ โอ้โห ทำไมจับไม่โดนมันมี skill ไอ้นี่ปะ ulti ปะ เราไว้2-1กีล่า มันจะแพ้การโดนตี dot ๆนะครับผม ใครจะแก้ทางกีล่าต้องออกตีไวนะ และสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือสายตีไวเป็นตีใกล้นะครับผมตีกีล่ายากมากถ้า carry อ่ะพอได้ออกขวาน slow นะฮะ จริงๆชิ้นแบบ ท้ายๆเกมผมจะออกเป็นดาบ200เนาะแต่ตอนนี้เด็กกังวลแล้วว่าจะออกเป็นขวาน slow ดีไหม เพราะกีล่ามันแพ้ขวาน slow เนาะ กำลังคิดอยู่นะ
Has been defeated. Double kill.
ไปตาม
You have defeated an enemy.
เฟอร์ว่ะ ผมต้องหยุดเฟอร์ให้ได้
Your tower has been destroyed.
จะเจอเฟอร์น่าจะออกเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาบแดงแหละต้องรีด damage ใส่มันเลย ไม่ต้องไปเกรงกลัวมันครับ ไม่ต้องขวาน slow แล้วยิ่งขวาน slow เจอเฟอร์ตีแรงแน่ โอ้ยกิล่า ปาของต่อสอนสองกอสีนะ โอเคต่อไป ยื้อชีวิตนะครับเป็นหมัด ยื้อชีวิต fighter บางกลุ่มก็จะใช้เป็นล็อกชิลเนาะ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบ semi tank นะครับผม ที่เน้นไปทางตีไวกับ damage อะไรมากกว่านะ มันคิวเกาะนะครับผม มันจะไม่เหมือนสายแบบนัว fight นัวจริงๆอะ นัว fight เวทกับนัว fight น่าจะออกเป็นล็อกชิลนะ แต่นัว fight ที่เป็น burst damage เอ้ยดูดอะไรครับพี่
Destroyed.
โอ้ตาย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 
Defeated.
<coughs> โรมมิ่งเราไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่
Kill.
เล่นไม่สะใจมากเลยอะ ขาดความสะใจอย่างแรง
Kill.
พอแล้ว mage เราก็ค่อนข้างแย่นะครับผม
Enemy legendary.
สงสารซิลแล้วตอนนี้ซิลทำงานหนักมาก
Enemy double kill.
คือเหมือนมีซิลอะที่เล่นดีสุดอะนอกนั้นแบบ หนักเลยอะ ตัวหนึ่งผมก็ยังไม่ได้เกิดด้วยนะ ยังไม่โหดด้วยนะ
Tower has been destroyed.
แตกหมดทุกทางเลยปะเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เราทำไงต้องไปกันบนเนาะ ไปกันกลางผิด
Tower has been destroyed.
ชี้มายัง carry เหรอ โอ้ Dark Slayer แล้ว ไหวกันไหมเนี่ย จังหวะนี้เราไม่ต้องเหลือ creep ให้ป่าอะไรมากมายนะ ป่าน่าจะเต็มแล้ว โอเคเราเล่นเป็น offlane เต็มตัวแล้วนะ คือพยายามดันแยกดันแล้ว เอา90 เซนเราต้องแยกดันนะให้เพื่อนไปกองกัน เราต้องแยกดันนะ เพราะมันจะอจนจบเลยอะผมเสียวมาก คือเราหวังว่าเตียวเซียนเนี่ยจะแบบการบ้านได้นะ แต่คีล่ามัน super momentum ว่ะมันขึ้นมาฆ่าผมได้เลยนะเนี่ย คือวันดีคืนดีมันอยากฆ่าผมมันขึ้นมาเลยนะ โอเคเรากลับดีกว่า โอคีล่าเห็นแล้วว่าผมกลับ แต่เราต้องกันมังกรว่ะ ออกไปจับอย่างไวฮะ คนไม่สนใจอะไร เดี๋ยวคลิปก่อนศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนัก
Your tower has been destroyed.
ได้ โอ้สวย
An enemy has been defeated.
ต้องเติมเลือดเลือดเราอยู่ใกล้นะเว้ย ขยันเติมเลือดหน่อย สงครามที่รบอยู่ใกล้บ้านอ่ะมันดีสุดแล้ว
Has been defeated.
ไพโลมา
Has been defeated.
โหแม่ง โต ไปได้เวลาดันบนแล้ว ต้องเอาเงินเราคืนแล้วนะครับผมพวกเด็กคีล่าแม่ง super momentum จะไปฆ่าซิลแล้วและซิลแม่งใจร้อนนะครับผม เล่นแอดต้องใจเย็นนะ กะจะรีบเอาคืนเอาอะไรอย่างเงี้ย เราออกทอยก่อนแล้วกัน เกมนี้นี่อันตรายมาก ซิลเล่นดีมาทั้งเกมนะเสียจังหวะเมื่อกี้เลยไม่น่าดันเลย ตราบใดที่ยังไม่มีทอยนะออกจากบ้านไม่ได้นะแล้วซิลชิ้นสุดท้ายไม่ออกของกันตัวนะครับผม โอ้ยเสียดายจัง ไม่มีของกันตัวแล้วเหลือป้อมตรงกลางแค่อันเดียวเองนะ ต้องไล่วะ โอ้ย ต้องเก็บตัวทำ damage สูงสุด เก็บ carry มันเก็บโทนให้ได้ ค่ากลางเก็บโทนดีกว่า flick อีกต้อง10 วิ ซิลจะซวยแล้วซิลเห็น creep ซ้าย ซวยแล้วโอเคตัดกลาง โทนมาสวย โทนใจร้อนว่ะ ไปแล้ว สวยมีโอกาสที่เกมโทนทำไมทำแบบนั้นวะไม่เข้าใจมันล่ออะไรคือไม่เข้าใจ เราคนมากกว่าบวกเลย หายแล้ว โอ้ย ซ้ายเห็นไหม เราเจอ super momentum ดันซ้ายคีล่าจะไปกด ulti ไปตีป้อมซ้ายเราจะมีล็อกเรามีฮาคิสังเกตการ เรารู้ล่วงหน้าเรามีฮาคิสังเกตการ โอ้แม่งมีจริงวะ เรารู้เลยอะ ช็อตเนี้ย เรารู้เลยนะเว้ยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้นะเว้ย คือไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าแม่งมันจะกด ulti มาตีบ้านอะแล้วแม่งก็จริงๆเว้ย แต่ไม่เป็นไร ทำดีที่สุดแล้ว ของเราก็ยังไม่สุดเลยนะครับคือ carry เราโดนหนักจริงๆฮะช็อตนี้ carry กับ mage เราแทบจะแบบ ขนมคีล่าเลยนะฮะ โอ้โห หนักซะจริงๆนะครับ